It won't take too long. I'll be done, just sing this song. So wrap me in plastic and make me shine. We can make a dollhouse, follow your design. Let's build a dog out of sticks and twine.
ยูฮู ฟ้าฝนดินทลาย พี่มาแล้วค่ะ เอาล่ะแกให้ฉันกี่บาท2 บาท โอ้ซื้อลูกอมยังไม่ได้เลยเนี่ย เอาละ โอเค เต้นดึบดับดึบดับแล้วก็มาทำงานต่อ อ๋อฉันไม่ได้เป็นผู้ล่า อ้าวฮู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  เอาล่ะสาวก <gasps> ไปนะ น้ำมันเกลียดสาวกนะรู้ไหมมันจะแบบ รู้ไหมสาวกใคร แน่นอน เจ๊หมาล่า ช่วยด้วยเจ๊หมาล่ามา ว้าช่วยด้วยช่วยด้วย อ้าว มือหนูเดิมเลย อย่าเจ๊หมาล่า เจ๊หมาล่าละก็ตีหนูอยู่เรื่อยเลยนะ ก็ฉันอยากตีแก มา เอาไปฉันไป1 ใบ 4ขอบคุณค่ะเจ๊ เอ๊ะเป็นไร เอาล่ะขอบคุณเจ๊ให้มา2 บาท ถือว่าฉันเก็บจะซื้อลูกอมได้แล้วล่ะจุ๊บไปจุ๊บนะเข้าใจไหม ให้ฉันมาอีก6 10แล้ว10แล้ว อึ๊บ อ้าวลืมไปมันไม่มีแล้วนี่นะเอานี่อึ๊บ อ้าว ปั่นต่อไม่รอแล้วนะ ปั่นฉันไม่สนใจ ฉันไม่สนใจเขาว่าไปแล้ว ปั่นต่อไม่รอ ทำไมคนนั้นเป็นบ่อยจังเลยอะ ฮะเจ๊หมาล่าเป็นอะไร โอเคปั่นเป็นไอเทมแค่ <laughs> โอ้มีเดี๋ยวซื้อของแล้วซื้อของแล้ว โอ้โห ซื้อของนะซื้อของ <laughs> ปั่นต่อไม่รอแล้วนะ โอ้หวัดดี มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ปั๊ม เสร็จพอดีแล้วมันก็เลือกพอดี <laughs> เฮ้ยดีจัง ดีจัง <laughs> ว่าไงแจ็คให้ฉันมาอีก2 บาทตอนนี้ฉันซื้อจุบจุบไปตั้ง2 แท่ง thank you เฮ้ยไปซื้อกินดีกว่า <laughs> เมื่อกี้ฉันซื้อจุบจุบมา1 แท่ง ดีเวอร์ มา อู้หูหวัดดีจิตะ มาสลับไพ่-3 อ้ายช่วยด้วยช่วยด้วยอุ้ยติดติดติด เขาไม่เลือกฉันโอ้ดีจัง เอาละโอ้ปั่นไฟปั่นไฟ เนี่ยปันชอบตรงเนี้ยมันจะแอบได้ดีหน่อยถ้าสีกลมกลืนนะมันจะแอบได้ดีมากเพราะเขาจะมองไม่เห็น อ้าวพี่จิตรกรโดนแล้วเหรอ ไหน200อ้าว200โอ้ไม่นะ200เลยเหรอ ฉันทำไม่ได้ปั่นก่อนปั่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 น โอ้ เอา มามามา ปั่นเร็วนะเนี่ยฉันเป็นฝ่ายรักษาแต่ฉันดันปั่นเร็ว อ่ะปั่นเลยป่ะ เงียบฮะ โอ้ยเงียบสุดๆเลยล่ะ โอ้ อย่าบอกนะว่าอีเจ๊หมาล่าเป็นอีกแล้วอ่ะ โอ้ยทำไมเขาเป็นบ่อยจังอะ เสร็จแล้ว เสร็จพอดี เสร็จพอดีค่ะ เสร็จพอดีค่ะ เครื่องต่อไป เดี๋ยวซื้อของก่อนแวะซื้อของก่อน อืม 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 อืมอ้าว อะไรกัน ฉันยังไม่ทันได้เลือกเลยนะ ให้ฉันมาอีก5อีแจ็ค แหม่อีแจ็ค เฮ้ยปั่นต่อก็ได้ มีไม่ถึงเอามันเอา200เฮ้ยอะไรกันนะได้200เดี๋ยวขอถ่ายแป๊บ สักกระเบือเหรอไม่ใช่ยัน ไม่เรือรบไม่ สักกระเบือยันเรือรบนั่นมันสำนวนโอเค <laughs> โอเค ปั่นอุ้ย200แล้วเอาปั่นให้เสร็จเลยแล้วกัน ยังไม่เคยโดนตีใช่ไหมล่ะ อีนี่ ปั่นกับฉันเนี่ยมันก็ช้าหรอกไม่เป็นไรยิ่งปั่นยิ่งเร็วยิ่งดี คุ้มกัน แตกพอดี เอาละนี่ไงทิ้งไพ่200จะทิ้งไพ่เลยนะ เอาไป6โอเคแล้วก็ คือว่าอะไรกัน อ้าว อ่ะหวัดดีแจ็คหวัดดี โอ้โห ส้มยิง บอกฉันเป็นแหละ <laughs> โอมล็อกก๊อกกัก <laughs> ใครเรียกหาแม่เหรอคะ ไม่มีค่ะไม่มีเลยไม่มีใครเรียกหาแม่โอ้ ไม่มีจริงด้วย เห็นไหมล่ะ ทำไมไม่มีใครเรียนหนังสือกับแม่เลย มีใครจะอ่านหนังสือกับแม่ไหมคะ ไม่มีค่ะ มีใครจะอ่านหนังสือกับแม่ไหมคะ ก็บอกมาไม่มีนะไอ้เจ๊อ๋อ แกว่าฉันเหรอ เปล่าค่ะแม่ โอ้ยสวยๆสวยๆว้าวคนนี้ ที่อยู่กันเมื่อตะกี้ เอาโอ้18เอ้ย16เอาไปเลย เอาอะไรดีคะ <laughs> คุณได้เกอแล้ว ลาก่อนนะคะ <laughs> ซาโยนาระ I wanna dance no บ๊ายบาย อ้าว คนที่อยู่ข้างๆฉันเมื่อกี้ไปไหนแล้วล่ะ อ้าว โอ้โห อีแจ๊ค ให้ฉันเท่าเดิมอีกแล้วเว้ย ไม่ยอมค่ะ ไม่ยอมค่ะ เฮ้ย ฉันไม่ได้เป็นเหรอเนี่ย แม่ แม่คะ หนูไม่เรียนหนังสือนะคะ หนูมีปืนค่ะ ฮู้นี่ไง เห็นไหม หนูมีปืน หนูเก่ง เอาล่ะ มาเร็ว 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 อ้าว พี่จิต จิตวิทยา โดนแล้วเหรอคะ พี่จิต พี่จิต พี่จิตโดนแล้ว เอาล่ะ ต่อไปจะเป็นตาใครกันนะ โอม แล้วแม่ก็มาพอดี มาเลยแม่ โดนหนูหลอกแล้วแม่ โอ้ มาเลยแม่ มัน ไม่น่าห้าวเลยอะ แม่คะ อย่าเลือกหนูนะคะทำไมไม่เลือกอีจิตตะล่ะ อีจิตอะ อีจิตกรอะ อย่าเลือกหนูนะแม่ ถ้าแม่เลือกหนู หมุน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  เอาแม่ไม่เลือกเขา แม่เลือกคนอื่น อุ๊ย หายดี อุ๊ย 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 <laughs> หายดีแล้ว เอาละนะ ไปดีกว่า อะ ทิ้งไพ่หน่อย ทิ้งไพ่หน่อย อ้าว ทิ้งไพ่อยู่ไหน อ้าว ทิ้งไพ่ซื้อไม่ได้แล้วเหรอ เซ็งเป็ด อ๋อ ทิ้งไพ่ใช้ไม่ได้แล้วอะ ต้องมี400ก่อนถึงจะสามารถทิ้งไพ่อีกทีได้ <gasps> ไอ้ฆาตกร มาปั่นไฟต่อ โอ้โห พี่จิตโดนกันนะคะ จิตตะ ติดตะช่างมันเถอะ ช่างหัวมัน เป็นต่อ ด็อกแดกด็อกแดกโอ้ เขาเริ่มกันแล้ว เขาเริ่มกัน ทำไมต้องมาเป็นตอนนี้ ฮะไม่เข้าใจ อะไร อะไร ดีมากรอบตัดสิน บวก3อ้าว เยี่ยมเลยอ้าว มาปั่นต่อ ว่าฉันได้เป็นล่ะ ฉันได้เป็น แงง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  แม่ มาได้เลย อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ ไม่มีอ่ะไม่มี อยู่ไหนกันนะอยู่ไหน อุ้ยจะหมดเวลาแล้วอ่ะจะหมดเวลาแล้วโอ้เจอแล้วเจอแล้ว3 2 1อุ้ยทันไหมนะ เอาเลยดี มาเลย อุ้ยชื่อหนึ่งของคุณ ฉัน และฉันก็แพ้ไป ตามระเบียบ มันได้ยังไงเนี่ย เยี่ยมเลย น้องหมานั่งเหงาหงอย ลาก่อนนะโรคมันได้ยังไงกันเนี่ย